นายตราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง รักษาราชการ แทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายมนพ โหนสอน รองอธิบดีกรมประมง และแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ กับผมนายภูษิต จันทร์เพชรประมงจังหวัดพัทลุง ในนามของสำนักงานประมงจังหวัดพัทลุง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดประมงแฟร์ กิจกรรมส่งเสริมตลาด ผู้ผลิตพบผู้บริโภคแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ภายใต้ โครงการเสริมสร้างอาชีพ และพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าประมงสู่ผลิตภัณฑ์แปรรูปมูลค่าสูงครบวงจรปี 2568 ในวันนี้ การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสนับสนุน ตลาดสินค้าประมง ของจังหวัดพัทลุงให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรและสินค้าประมงของเกษตรกรชุมชน ในจังหวัดพัทลุง และเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการ ด้านการประมงในพื้นที่ได้นำเสนอสินค้า ต่อผู้บริโภคโดยตรง โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยกลุ่มเกษตรกร เกษตรกรรายย่อย ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป รวมถึงผู้บริโภคทั้ง ภายในจังหวัด และนักท่องเที่ยว โดยคาดว่าจะมียอดจำหน่ายภายในงานไม่น้อยกว่า 700,000 บาท และสามารถเชื่อมโยงตลาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรไม่น้อยกว่า 5 ล้านบาท งานประมงแฟร์ กิจกรรมส่งเสริมตลาดผู้ผลิตพบผู้บริโภค และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-5 ตุลาคม 2568 ณ ลานจอดรถโรงแรมสิทธินาถแกรนด์วิว ภายในงานมีกิจกรรมการส่งเสริมการขาย และการจัดแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าประมง ทั้งอาหารสด อาหารแปรรูป สินค้าอัตลักษณ์ และสินค้าพื้นถิ่นรวม จำนวนกว่า 35 ร้านค้า บัดนี้ ได้เวลาสมควร กับผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงกล่าวเปิดงานและร่วมพิธี กิจกรรมส่งเสริมตลาดผู้ผลิตพบผู้บริโภคและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ภายใต้โครงการส่งเสริมสร้างอาชีพ และพัฒนาศักยภาพ การผลิตสินค้าประมงสู่ ผลิตภัณฑ์แปรรูปมูลค่าสูงอย่างครบวงจรต่อไปครับเรียนเชิญครับ